สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับ พอดีว่าเพื่อนผมคนหนึ่งซึ่งเป็น Content Creator เนี่ยเขาก็เรียกว่าเหมือนเด้งมาปรึกษานะครับกับปรับทุกข์กันแหละนะฮะคือเขาก็พูดว่าตอนนี้นะครับ มันเหนื่อยนะกับการที่ Facebook เนี่ยเขาก็ปรับนะตลอดเวลานั่นแหละนะครับคือตัว Meta เนี่ยเขาก็พยายามที่จะปรับให้คนใช้งานนะฮะแบบว่า ตามที่เขาบอกนะคือให้คนใช้งานมีประสบการณ์ที่ดีขึ้น แต่ผลที่ตามมาคือ Content Creator หลายๆคนเองเนี่ยก็เหมือนต้องวิ่งตามนะวิ่งตามสิ่งที่ ตัว Facebook เนี่ยมันปรับนะว่าเช่นแบบว่าสมัยก่อนเราโพสต์ลิงก์ใช่ไหมตอนนี้ก็มาโพสต์รูปภาพแล้วก็มี แคปชั่นคำบรรยายนะครับคือไม่ต้องวิ่งเข้าเว็บแล้วนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยว reach มันไม่ขึ้นใช่ไหมนะครับ ขณะเดียวกันเองบางคนก็ตอนนี้ก็แบบไม่เอาแค่ภาพแล้วนะครับตอนนี้มีเทคนิคว่าไปอ่านต่อในคอมเมนต์ถ้าว่าไปเพื่อดึงให้คนเนี่ยไปกดคอมเมนต์อีกนะฮะหรือตอนนี้ บางที่ก็เริ่มแบบมา pattern คล้ายๆกันแล้วนะครับก็คือว่าไม่โพสต์รูปเลยนะครับเหมือนมีคนพูดบอกว่ารูปภาพเนี่ยตอนนี้ engagement น้อยแล้วนะครับเราต้องไปโพสต์สิ่งที่เรียกว่าเป็น text อย่างเดียวนะครับแล้วก็ใช้ไอ้ที่เป็นเหมือน เปลี่ยนตัว text หนังสือเนี่ยให้กลายเป็นเหมือนกึ่งๆภาพนะฮะของทาง Facebook แหละก็คือทำให้มันตัวใหญ่ขึ้นนะว่าไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้หลายๆคนที่เป็นพวก content creator เนี่ยจะบอกว่า มันแบบ มันไม่ได้อย่างใจอ่ะใช่ไหมคือเหมือนว่า ทำไมฉันจะต้องมานั่งใช้2ที่ไอตัว Facebook เนี่ยมันแบบกำหนดอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะสมัยก่อนเนี่ยจะโพสต์นู่นโพสต์นี่เนี่ยมันก็ยังพอแบบมีการแบบเรียกว่าเอ้ยฉันสามารถที่จะออกแบบต่างๆได้แต่ตอนนี้คือเพื่อให้ฉันอยู่รอดอย่างนี้นะเพื่อให้ฉันอยู่รอดนะครับในฟีดเนี่ยฉันเลยต้องทำสิ่งเนี้ยซึ่ง มันควรทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ คือผมก็นั่งฟังแล้วก็ฟังเขาปรับทุกข์นะผมก็บอกว่า เอาจริงๆเรื่องนี้มันก็ต้องถามกลับไปนะว่าแล้ว ไอ้โมเดลนะฮะโมเดลของธุรกิจเนี่ยหรือโมเดลของการบริหารจัดการคอนเทนต์วันนี้นะครับ ที่เราบ่นๆกันอยู่เนี่ย มันมีอะไรบางอย่างผิดไปหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมชวนเขาคิดต่อนะบอกว่ามันก็เกิดขึ้นจากการที่ทุกวันนี้ เราเอาตัวเองไปผูกกับคำว่า engagement ซะเยอะนะฮะคือไปผูกกับมันแบบว่าเราต้องให้ตัวเลข engagement เยอะเราต้องให้ตัวเลขเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นจากหลายปัจจัยมากเช่นบางคนจะบอกว่าถ้า engagement ไม่เยอะ reach ก็ไม่เยอะใช่ไหมนะครับคนก็ไม่เห็นเยอะใช่ไหมคือตอนนั้นคือต้องให้ engagement เยอะๆจนทำให้คนก็ต้องแบบว่ามานั่งคิดว่าโพสอะไรดีต้องจูบหัวอะไรดีพาดหัวยังไงดีให้มันไลค์เยอะๆคนจะได้กดเข้ามาแล้ว reach มันจะได้ขึ้นอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือบางคนก็ใช้วิธีการปรับ format ต่างๆไป ข้อนี้ ประเด็นเนี้ยนะครับผมก็เลยพูดกับเขาตรงๆบอกว่า เราอาจจะต้องมานั่งคิดกันนะว่าการวัดผลด้วย engagement เนี่ยนะครับมันถูกต้องหรือเปล่านะ และโมเดลนะฮะโมเดลธุรกิจที่ผมพูดไปแล้วแหละนะครับมันมีอย่างผิดเพี้ยนไปหรือเปล่านะครับแล้วคุณจะต้องกลับมาพิจารณากันใหม่ไหมนะฮะและเอาจริงๆถ้าเกิดเราคิดนะ <laughs> เรื่องนี้ต่างประเทศไม่ค่อยมีการพูดถึงกันคือก็มีพูดถึงนะแต่ว่าเขาไม่ได้ทำเหมือนประเทศไทยนะครับซึ่งผมก็ลองชวนเขาคิดนะว่าทำไมต่างประเทศเนี่ยเขารับมือกันอีกแบบหนึ่งนะ ซึ่งอันเนี้ยนะครับเรามาคิดกันแบบเอาง่ายๆก่อนนะ คือต้องบอกว่า ด้วยการที่ เรามีสิ่งที่ชื่อว่า Facebook Page เนี่ย ยุคสมัยก่อนเราจะวัดกันที่ยอดคนกดไลค์นะคือกดไลค์เพจว่าคนกดไลค์เพจเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีในยุคสมัยนั้นเนี่ยประมาณสัก10ปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการที่หาวิธีปั๊มตัวเลขไลค์เข้ามาให้ได้นะครับไลค์ให้ได้ แล้วพอวันหนึ่งเราก็เกิด ชุดความคิดกันว่าเฮ้ยวันเนี้ยตัวเลขคนตามเพจเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับตัวเลขที่คนเข้าถึงคอนเทนต์ถูกป่ะใช่ไหมฮะ แล้วก็ เราก็เลยไปเน้นกันเรื่องของ reach ใช่ไหมว่าเรามี reach เท่าไหร่นะฮะการเข้าถึงคอนเทนต์มี reach เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แล้วเราก็พยายามคิดเรื่องงานแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ไปเจออีกนะฮะเราก็ไปเจอเรียกว่าเหมือนทฤษฎีนะครับทฤษฎีว่า reach จะเยอะ เมื่อ engagement มันเยอะ คืออันนี้ Facebook ก็อธิบายนะเขาบอกว่าก็ถ้าเกิดว่าโพสต์ไหนมีคนปฏิสัมพันธ์เยอะมันก็เดาได้ว่านะฮะระบบมันก็คงเดาว่าคนก็คงอยากจะรู้ใช่ไหมก็จะเอาคอนเทนต์นั้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นคือมันก็เลยเป็นที่มาว่าเราต้องการ engagement นะฮะ engagement ขึ้นมานั่นเองแล้วก็เราก็พยายามที่หวังว่านะครับหวังว่าถ้าเกิดว่าคอนเทนต์ดีมันจะมี engagement ที่เยอะนั่นคือสิ่งที่เหมือนแบบเป็นตำราที่มันเขียนกันมาเรื่อยๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจนกลายเป็นเหมือน แบบ mindset ไปเลยว่าเฮ้ยคอนเทนต์ดีเนี่ยคุณต้องวัดกันที่ engagement หน้าที่ของทีมคอนเทนต์คือต้องทำ engagement เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับกลายเป็น KPI เลยก็ว่าได้ ถามว่าผิดไหมผมว่ามันก็ ไม่ได้ผิดนะฮะมันก็เรื่องที่สามารถอธิบายเหตุผลได้แต่มันมีช่องโหว่อยู่นะฮะมันมีช่องโหว่สำคัญมากเลยคือ เรากำลัง เอา งานของเราเนี่ยนะครับไปอยู่กับตัวเลขที่เรา control ไม่ได้นะ เพราะตัวเลขอย่าลืมว่าตัวเลข engagement ที่ว่าเนี่ยมัน control โดย Meta นะฮะคือเราไม่รู้ว่า Meta จะไปคิดสมการยังไงหรือไปหมุนอะไรกันมานี่เองใช่ไหมครับ มันผ่านสิ่งที่เราเรียกว่า black box อะคือสิ่งที่เราไม่รู้มันคืออะไรด้วย ไม่รู้ว่าดีคือดีจะเปลี่ยนยังไงด้วยใช่ไหม วันดีคืนดีแล้วก็บอกเอ๊ะทำไมคอนเทนต์ทำเหมือนเดิมทำไม engagement มันตกใช่ไหมเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้คนกลางอย่างไอ้ตัว Meta หรือ Facebook เนี่ยมันจะไปแก้อะไรไงใช่ไหมฮะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ มันทำให้ไอ้ตัวโมเดลธุรกิจเนี่ยมันอันตรายนะคือถ้าเกิดว่าคุณโมเดลธุรกิจคุณไปฝากกับสิ่งที่คุณไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะมันค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงมากนะ มันมีความเสี่ยงสูงมากมันก็เลยผมรู้สึกบอกว่าการที่เราจะไปกำหนดนะ KPI นะฮะ engagement เนี่ยให้มันแบบเหมือนตายตัวเลยผมว่าอันนี้ก็ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงนิดนึงนะครับคือแน่นอนว่าเราสามารถดูนะครับดูประวัตินะฮะดูข้อมูลของพวก engagement rate ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับเทียบเคียงได้ระดับหนึ่งแต่เราต้องรู้ว่าในระหว่างทางเนี่ย สภาพแวดล้อมของตัว Facebook Feed เนี่ยนะฮะ มันไม่เหมือนเดิมเพราะว่าอัลกอริทึมมันเปลี่ยนตลอด แล้วเราก็ไม่รู้ใช่ว่าไอ้ตัวเลขเนี่ยมันเปลี่ยนหรือเปล่านะฮะไอ้ตัววิธีการเรื่องของการเลือก reach เรื่องของการเลือก ให้คนปฏิสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนเดิมไหมมันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันค่อนข้างที่จะมีความอันตรายมากพอสมควรนะครับมันถ้าเกิดว่าเราไปวัดตัวเลขเนี้ยผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะแบบ ล็อกตัวเองมากๆนะครับ สองคือ พอเราไปคิดอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเราต้อง engagement เยอะนะฮะก็จะเป็นอย่างที่เราเคยคุยกันบ่อยๆว่านะครับคนหลายคนจะ มุ่ง พุ่งอย่างเดียวเลยฉันจะเอา engagement และหาวิธี optimize ทุกอย่างเพื่อให้ engagement มันเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ จนนะฮะผมพูดเลยนะ จนบางครั้งมันอาจจะทำให้เราสูญเสียสมดุลนะครับกับเรื่องอื่นๆเช่นเรื่อง branding เรื่องจุดยืนของตัวตนของเพจอะไรเป็นต้นเหมือนอย่างเพจของผมnuttaputch.com อย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็ต้องมีการ balance แล้วว่าเอ้ยถึงคือผมก็รู้วิธีการทำให้คอนเทนต์ engagement เยอะๆอ่ะหรือแม้กระทั่งการเขียนคอนเทนต์พวกแบบว่าแล้วมันจะอึ้งแล้วมันจะทึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะคือมันก็มีการเทคนิคการพาดหัวเพื่อให้มีคนกดไลค์เยอะๆมันก็มีอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเพจผมมันจะดูภาพลักษณ์เป็นยังไงใช่ไหมฮะหรือแม้กระทั่งเนื้อหาบางอันเนี่ยผมก็ต้องชั่งใจว่าเรื่องนี้ต่อให้หยิบมาพูดเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้ branding ของตัวเพจมันเปลี่ยนไปใช่ไหมครับมันก็ต้องมีการชั่งใจอยู่ซึ่งอันนี้ผมก็เล่าให้ฟังนะว่าแม้กระทั่งตัวสมัยก่อนผมทำ business gag เลยก็ตามเนี่ยนะครับผมจะมีความระมัดระวังมากว่าเฮ้ยมันต้องระวังไม่ให้กลายเป็นดราม่านะฮะแล้วก็ IG ส่วนตัวผมส่วนหนึ่งเพราะว่าเหตุผลที่หลังๆผมก็หยุดไปแล้วผมว่าผมก็ไม่อยากให้มันเกิดประเด็นแบบ มันเริ่มไปกลายเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เหมือนการแซวธุรกิจและมันกลายมีคือมีคนคอมเมนต์กับผมเยอะแหละคนแบบว่าเหมือนแบบเขาอยากจะเอามาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อแบบเรียกว่าอะไรครับแบบเหมือน วิจารณ์บริษัทอะไรเงี้ยผมบอกว่าโอเค ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับผมต้องระวังเรื่องนี้มากคือถึงเหมือนว่า engagement จะดีใครตามเพจnuttaputch.com จะรู้ดีว่าไอ้ content business gag เนี่ยโอ้โห engagement ระเบิดระเบ้อเลยนะฮะ ระเบิดระเบ้อจริงๆคือแต่ผมก็แบบก็ต้องรักษาสมดุลว่าเฮ้ยมันยังต้องมีความเชื่อมโยงคือ relevant มันจะต้องมีความเชื่อมโยงกับตัวตนของผมอยู่ มันต้องมีความเชื่อมโยงกับตัวเพจอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่ออกทะเลไป เช่น เราจะไม่ไปแตะการเมือง เราจะไม่ไปพูดถึงเรื่องอะไรก็ตามที่มันกลายเป็นเรื่องศีลธรรม หรือมันเป็นการเรื่องของการบ่นเอาสะใจไม่ใช่ มันคือเราคือผมต้อง balance ว่ามันสุดท้ายมันคือเรื่องของการวิจารณ์ธุรกิจ และเรากำลังพูดว่าเฮ้ยเราอยากให้ธุรกิจมันดีขึ้น เราต้องแก้ปัญหาสิ่งที่เรียกว่า ugly truth อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคือมันคือการอย่างนี้แต่หลายๆเพจไม่เป็นแบบนั้นไง หลายๆเพจมันใช้วิธีการแบบว่าเฮ้ยเราปั๊มไงมันก็เลยเกิดเรื่องกับคอนเทนต์เล่นการเมืองคอนเทนต์เรื่องของก่อกระแส real time โดยคือมันกลายเป็นการกระหายยอด engagement นะฮะโดยที่ไม่ได้ชั่งน้ำหนักคู่ไปกับสิ่งที่เรียกว่าจุดยืนของธุรกิจ จุดยืนของเพจนะครับเรื่อง branding อะไรต่างๆไปนั่นคือสิ่งที่ น่าเป็นห่วงนะครับ ทีนี้พอพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะเห็นความเชื่อมโยงต่อไปอีกว่า ไอ้ที่มันกระหาย engagement เนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรนะครับก็ถ้าเกิดว่าคนทำงานธุรกิจจะบอกว่าก็พอดีเจ้านายตั้ง KPI มาดีว่า KPI คือธุรกิจเนี่ยไอ้คือ engagement ใช่ไหมครับอันนี้ซึ่งก็เกิดขึ้นจากการที่ผู้บริหารไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ Content Marketing อย่างจริงจังแล้วก็ใช้วิธีการวัดผลนะครับโดยที่เรียกว่าไม่ได้มีการเอาตัววัดชี้วัดอื่นเนี่ยมาประกบคู่กันนะครับคือผมบอกว่าตัวเลข engagement ตัวเลข reach ถามว่าใช้ในการวัดได้ไหมผมว่าใช้ได้ แต่มันไม่ใช่ตัวเลขชี้วัดเดียว ที่ควรเอามาใช้มันมีตัวเลขชี้วัดอื่นด้วยมันมีเรื่องอื่นที่คุณต้องมาประกอบด้วยนะครับผมลองคิดง่ายๆว่าถ้าตัวเลข engagement ดีแต่คอนเทนต์มันแย่คือคอนเทนต์ไม่เกี่ยวเลยกับคุณเลยกับตัวเลขมัน drop มานิดนึงแต่คอนเทนต์นี่มันเกี่ยวธุรกิจคุณ เฮ้ยมันอาจจะพบว่าไอ้แบบ2มันดีกว่านะ แบบ2มันดีกว่านะคือแบบว่ามันได้ engagement น้อยลงมาหน่อยแต่ว่ามันส่งผลดีกับธุรกิจ ขณะที่แบบแรกตัวเลขเยอะแต่ engagement แต่ว่าธุรกิจไม่ได้ผลประโยชน์อะไรแล้วทำทำไมใช่ไหมถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการหา การวัดผลที่เหมาะสมนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นแหละนะครับนี่คือแบบฝั่งธุรกิจนะแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับอันนี้คือฝั่งที่ผมบอกเพื่อนผมเพราะเพื่อนผมเป็น content creator ผมก็บอกว่า สิ่งที่มันน่าห่วงของ content creator คือเพราะว่าโมเดลธุรกิจของ content creator จำนวนมากคือการขายโฆษณา ใช่ไหมฮะและการขายโฆษณามันคือกำลังนำเสนอตัวแล้วตอนนี้ปัญหาของวงการเนี่ยมันคือการที่วงการวิเคราะห์ว่าคนไหนน่าจะจ้างนะฮะน่าจ้างมาทำงานด้วยก็คือวัดว่าเพจไหน engagement เยอะเพจไหนมีคนตามเยอะเพจไหนมีคน reach เยอะ ซึ่งทุกวันนี้ก็จะเห็นได้บ่อยคือมันมีพวกไอ้พวก เพจหรือมีรายงานเนี่ยมาสรุปเนี่ยเพจที่มี engagement สูงสุดช่องที่มีคนคือพอไปตั้งอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันทำให้ทั้งวงการแล้วก็ทั้งครีเอเตอร์ทุกคนเนี่ยไปวิ่งหาตัวเลขนี้หมดเลยใช่ไหมฮะแล้วเราจะรู้เลยว่า ถ้าเรากำลังพยายามวิ่งหาตัวเลขนี้เนี่ยมันจะเกิดการปั่น มันจะเกิดการปั่นคอนเทนต์โดยที่บางคนสามารถบิดตัวตนของตัวเองหรือแม้กระทั่งหลับตาข้างหนึ่งเลยฮะแบบว่าเฮ้ยโอเคฉันยอมสูญเสียตัวตนบางอย่างเพื่อแลกกับ ตัวเลขที่มากขึ้นเพราะไม่งั้นฉันไม่มีงานทำ <laughs> ถูกไหม มันคือมันกลายเป็นเรื่องอย่างนี้ฮะ แล้วพอไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย แล้วก็กลับมาปัญหาที่เราคุยตอนแรกนะคือว่าก็เพราะเป็นโมเดลธุรกิจมันคือการหาสปอนเซอร์และสปอนเซอร์ถูกวัดด้วย engagement มันทำให้ สื่อเพจหรืออะไรต่างๆเนี่ยต้องยอมนะฮะเสียตัวตนหรือ ไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการเพื่อแลกกับตัวเลข engagement เพราะไม่งั้นดิฉันไม่ได้งานทำ นะครับ ผมก็พูดกับเพื่อนผมตรงบอกว่า ถ้าเกิดว่าวงการไม่ได้แก้เรื่องนี้หรือไม่ปรับเรื่องนี้หรือไม่มาปรับวิธีการคิดกันใหม่ว่าเฮ้ยวิธีการที่เราจะเลือกอินฟลูเอนเซอร์มันต้องเลือกยังไงหรือเวลาที่เราจัดอันดับนะถ้าเกิดว่าเรามีการจัดอันดับกันในอุตสาหกรรมเนี่ยว่าเฮ้ย เพจที่ดีมันคืออะไร เราใช้ตัวเลขอย่างนี้อยู่เนี่ย เราก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ถูกป่ะและที่ตลกคือเราจะเห็นว่า ทุกๆปีเนี่ยนะครับเวลาเราให้รางวัลหรือมีการจัดอันดับอะไรก็ตามเนี่ยจัดอันดับพวกแบบว่า เพจยอดนิยมอินฟลูเอนเซอร์นิยมมันก็ไปเอาตัวเลขพวกนี้มา engagement rate ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็มันเป็นแบบนี้ไงฮะผมบอกว่า ก็พอเป็นแบบนี้ วิธีคิดมันเลยก็เลยว่า ไม่รู้ว่าคุณภาพคอนเทนต์จะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าคอนเทนต์เป็นยังไงมันจะตอบโจทย์ธุรกิจไหมมันจะเป็นคอนเทนต์ที่ส่งเสริมสังคมมีประโยชน์อะไรไหมเป็นต้น แต่ engagement ต้องดีก่อน ถูกไหมซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ฝังลึกนะแล้วถ้าเกิดว่าไม่แก้เนี่ย ก็ลากกันไปเรื่อยๆ <laughs> มันก็คงจะลากกันไปอีกยาวพอสมควรทีเดียวนะครับแล้วผมคิดว่า คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ก็ เล่าด้วยความเป็นห่วงแล้วกันนะครับผมว่ามาแชร์ด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ไม่ว่าคุณจะเป็น content creator หรือคุณจะเป็นแบรนด์ก็ตามเนี่ยสิ่งที่ผมบอกเพื่อนผมไปผมบอกว่า ต้องกลับไปถามนะวัดผลยังไงนะครับวัดผลยังไงก็มันผมว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบนะเหมือนกับว่าเราวัดความสำเร็จชีวิตยังไงถ้าเกิดว่าความสำเร็จชีวิตด้วยความรวย เราก็จะการใช้ชีวิตแบบหนึ่งเลยนะ ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าความสำเร็จชีวิตด้วยการเรื่องของความสุข มันจะอีกแบบหนึ่งเลยนะ ใช่ไหมฮะถ้าเราบอกว่าเราจะวัดความสำเร็จของการศึกษา วัดกันที่เกรดเหรอ หรือว่ากันที่ว่าเด็กคนนี้จบมาแล้วมีงานทำหรือวัดกันที่ว่าเด็กคนนี้จบมาแล้ว มีความคิดการอ่านเอาแบบไหนอะ เพราะมันจะส่งผลกับวิธีการ ทำงานวิธีการใช้ชีวิต รวมถึงสิ่งที่เราต้องแบกต่อไปถูกไหมครับนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เอามาแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับแล้วก็ลองคิดแต่ว่าทั้งหมดนี้ผมฟังสุดท้ายผมต้องบอกก่อนนะ ผมไม่ได้บอกว่า engagement เอาวัดไม่ได้ ผมบอกว่าวัดได้แต่มันต้องมีการรู้เท่าทันและ เราควรจะตั้งโจทย์เพิ่มว่าเราควรเอา engagement มา เทียบคู่กับเรื่องอะไรหรือ เราต้องมีสมการบางอย่างในการที่จะพิจารณาเช่นเราจะรู้ได้ไงว่าคอนเทนต์เราดีไม่ดีหรือธุรกิจเราควรจะออกแบบอย่างไรอะไรก็ตามเพื่อไม่ให้เราไปอยู่กับของที่เรา control ไม่ได้ เรา control ไม่ได้แล้วคือผมว่า engagement control ยังไงนะใช่ไหมฮะคุณต้องไปคุมอัลกอริทึม Age Rank ของ Netflix ไอ้ ของตัว Facebook ได้ไหมล่ะมันก็ไม่ได้ไงใช่ไหมครับซึ่งเป็นอย่างนั้นมีความเสี่ยงสูงมากนะโอเคนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เอามาคุยกันวันนี้นะครับแล้วก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็แชร์กันได้นะครับแล้วก็ติดตามกัน episode ได้นะครับว่าจะหยิบเรื่องไหนคุยกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ